กินชุดแปดแล้วเนาะโอ้ยไปสิเก่า
สวัสดีครับผมแต่ตอนนี้ครับผมเนาะผมกะยอดปูสามแปดครับผม
โอ้คิดได้ฮะ
อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ
โอ้ นี่นี่นี่
อันนี้ปู
นี่ นี่มองนี่เพิ่นเบิดปี
โอ้บัดปี
นั่นชุดแปด
อืม ครับผมปู <laughs> ปูครับผม
โอ้ยวัดรักแสนมาแปดบ่มาอะไรนั่นเห็นบ่
ครับผมมาดีปูเนาะ
โอ้ย
<laughs> มาแปดครับผม ศูนย์แปดที่ปู
นั่นแม่งนี่นี่มองนี่คู่หมดด้วยนี่
มันมาปูมองนี่คู่งวดเลย
เว้ย อือ
นี่ครับผม งวดที่แล้วครับผมเนี่ย
ศูนย์แปดเห็นบ่หันเนี่ยเพิ่นว่ามองนี่ไว้
แมนครับผมปู นี่ครับอนันตโชคครับผมเนาะ
นี่เด้หาตัว <laughs> นี่แปดก็บ่เอาแล้วเนาะ
แมนปูว่านี่เด้
โอ้ย
ศูนย์ห้าหนึ่งปูว่า
นั่นแหละนี่ก็เอาตัวนี้แหละแปดก็บ่เอาแล้วบ้าน
<laughs> เออ
โอ้ยนี่
เสียดายเลยปูเนาะ
โอ้ยมันบ่ผ่านจักเทียนี่
แมน
นี่นี่นี่อีก มันง้อมาอีกแล้วก็ป้าทิ้งอีกแล้วนี่
เป็นว่าปู
เอา เสียเมียงขึ้นบ่
<laughs> ศูนย์แปดเดีย
โอ
สาม้ศูนย์เดีย
ย โอ้ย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 
ห้องไว้โอยเลยปูครับผม
จันมาเพิ่งเกิดได้นี่จันมาโอ้ย
ห้องไว้โอยเลยครับ
วาสนาวาสนา
วัฒนานะปูเนาะว่าเป็นยังปูงอนหนาสูไหม
โอ้ ย โอ้ย
ครับผม
นี่ นั่น ชุดมัน
ในปูมันกลับพี่กลับเออเออแมนแมน
นั่นนั่นนี่นี่
แมนเนี่ย
สามตัวง้อมาเลยนั่นว่าหันมันมีสองตัวเลยบ่เอา
สามสามอ๋อเมื่อกี้บ่มีมันมีเนาะ
อืมนี่นี่มีสองตัวเลยบ่เอาปลาทิม
มีหากับหนึ่งจะซื้อเบา งวดนี้สามศูนย์แปด
บาเลยเฮ็ดทิมไว้เห็นบ่หัน
ครับผม
นั่น
เข้าอีกแล้ว
<laughs> เฮ็ดทิมไว้เขาอีกแล้วหันเห็นบ่หัน
ครับผม
เฮ็ดทิมไว้ก็น่าว่าซั่นมันมาสองตัวว่าหัน
ครับผม
ห้าเก้า หนึ่งห้าเก้ามามีตัวนี้
บ่มีนะปูเนาะบ่บ่เข้ากันนี่
มันบ่เข้าบาถิ่มเลยปลาถิ่มได้เฮ็ดถิ่มไปอีกนั่นเห็นบ่หัน
ครับผม
นั่นเห็นบ่หัน สามตัวเต็มไป <laughs> ก็แปดบ่มาจะหาตัวมันก็มีเหรอหาตัวก็ไม่เฮ็ดเข้ากันแล้ว
<laughs> หันบ่มาดิ อยู่ใส่ปูหาตัวเมื่อกี้อยู่ใส่ล่ะหาตัวเมื่อกี้นี่
นี่ละ
อ่า
หาตัวนี้มันเจ๋วอยู่นี่
ปูรับแปดบ่
ตัว โอ้ยมาหาพระ มาเฮ็ดเด้ออย่ามาเฮ็ดเด้อเฮ็ดโอ้โอ้ มันคือพ่ออยู่บ้าบ่ละบ้า มันสิมาทีเดียวเท่านั้นที่ว่าซั่น
<laughs> ครับ
มันสิมาอีกบัดบ่มาหรอกที่ว่าซั่น
ครับผมปู
โอ้ยยังมาอีก
<laughs>
มันใจสูนนี่ครับช่วงนี้เนาะใช่กันแล้วมัน
เอ้ย หาตัวครับผมเนาะ
เห็นบ่
ห้าตัวมาสองตัวบางครั้งก็มาสามตัวครับผมนี่ครับ
นี่
หกเจ็ดเก้าหนึ่งสองเข่าเจ็ดหนึ่งครับสองสามห้าเจ็ดแปดเข่า เข่าสามเจ็ดสอง เจ็ดแปดศูนย์สองสามเข่าศูนย์สามเจ็ดครับผม
นี่ นี่มาเบิ่งเทกันอยู่นี่บ่
หกเจ็ดเก้าหนึ่งสองเข่าเจ็ด
มา
หกหนึ่งครับ
มาทุนแปดแปด
สองสามห้าเจ็ดแปดเข่าสองห้าแปดครับสองสามห้าเจ็ดแปดเข่า สองสามห้าครับ ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งเข่าศูนย์หกแปดครับ เก้าศูนย์สอง
จะรักเขียนมา
หนึ่ง เก้าศูนย์สองสี่ห้าเข่าห้าเก้านะครับเนาะ
โอ้ยจะได้
ห้าหกแปด แปดศูนย์ หนึ่งเข่า ศูนย์แปดครับผม
นี่งวดนี้
งวดนี้ ศูนย์หนึ่ง
มาสองตัว
สาม ห้า
ที่ไหลสองตัวว่าพิษแล้ว
หก มาสองตัวครับผม
สามห้าเอาไปเลย
มันบปัว
ไว้เน้นเลยหันวันนี้
สิบห้าสิบหกบไดบปู
เอาไปก็เอาตัวมักปูมักสามหาหาสามตัวนั้น
<laughs> ปูมักสามห้าห้าสามบนนี่ปูนั่นเนาะอันนี้บนที่ปะนี่
บนอย่างเดียวบนอย่างเดียวเลย
บนอย่างเดียวครับผม ลมแห้งครับผมเนาะ นี่ครับงวดนี้ หนึ่งสามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามห้าหกครับผมงวดนี้
ปูใส่สามหาตัวเดียวปวดเลยหมด
กันปปู
โอ้ยเน้นเน้นตัวเดียวเลย
สามหาตัวเดียวเลย ตัวเดียวเลยสามหา
บนตัวเดียว
บนตัวเดียวสามหาเลย
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
สี่สามห้าศูนย์สามห้าเท่านั้นปูเอาบ่ได้แปลหลายเลยื
อ มครับผม
หาใส่รวด
เมียนบ่
โอ้ยสูตรสูตรมุนคือกัน
ล่างในปูบนนี่ แล้วปูล่างในปูบนนี่
ร่างคือสามเก่าแล้ว
บนสามหาล่างสามเก้า
นั่นแหละมาคือเก่าก็ยังว่าปูว่าเห็นบ่
แม่นบ่
มันวันนี้จับทุ่มเก่า
อ๋อ
เห็นบ่สามหกกับหกแปดเห็นบ่หัน
ครับผมแมน
เก้าสองกับห้าเก้าเห็นบ่หันว่าหันคือกันเนี่ย
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสามศูนย์เนาะ
นั่นแล้ววันนี้นี่
ศูนย์บนศูนย์ล่างนะปูเนาะ
นั่นแล้ว <laughs> วันนี้นี่หรอกเด็ก
อ๋อหวยก้อนกะเก่าบนเก่าล่าง
โอ้ยกูยังวันตัวเก่าซุ่มมาคือเก่ากันยังว่าอยู่
เงินเมื่อกี้ก็ศูนย์บนศูนย์ล่างเมื่อก้อนก็หกบนหกล่างครับผมอ๋อ
เออบัดนี้คือเก่าเนี่ย
นั่นละปู
เออสามเก้าแล้วฮะ วันนี้ล่างอ่ะ
บนสามห้าล่างสามเก้า
นั่นแล้ว
โอ
ห้าสามสามห้าเท่านั้นบน
้ ล่างสามเก้าเก้าสาม
กูว่าได้แปลหลายดอกจะเบิ่งยัง
นั่นบ่ปู
ว่า
<laughs> มันใจแทงวันนี้ปู
นี่สามเก้านี่นี่
สามเก้าเลยบ่ปู
สามหกสามเก้าท่าน
มันที่เราบ่เข่านะปูเนาะตัวนี้
ว่าเขาว่าหันบาเดิน
บ่เข่าครับผมมันที่เรานี่ปูวางวันนี้สามเก้าครับผมวันนี้ ล่างเนาะครับผมเนาะ
คิดว่าสูตร
แม่นบ่ปู
เขาสามหาวัด
สามหาบ่เลยอ๋อ ครับผม
สามห้าห้าสามนี่ผู้เชี่ยวมัน
เขาสามหาหาสามปูวาครับผมสิบกว่าสูตรครับผมเนาะ สิบ กว่าสูตรครับผม เขาสามหาหาสามครับ บนสาม
บ่ดีเก่าคือเก่าแล้ว
ห้า ห้า สาม ล่าง สามเก้า กลับบ่ปูลังกลับบ่ กลับบ่ลัง
นี่เท่านั้นแหละปลูกเอาเท่านั้นเขียนหมดนี่สาม
กลับบ่ลัง กลับบ่
สามเก้าสามสามหกเท่านั้นมีเท่านี้
ล่างบ่
เออมีสองคู่เท่านั้น
สามเก้าสามหกดิ
เออมีเท่านั้น
อืม
บน เท่านี้ละบน
งั้นบ่
เออเอาศูนย์สามห้าสี่สามห้าสั่นพอละ
เอาสองตัว
ห้าสามกลับไปสั่นพอละ
เอาสองตัวพอแล้วปูเอาสามตัวเขายาก <laughs> สามตัวเป็นเขายาก <laughs> เอาสองตัวพอแล้ว อืมนี่ครับผม
นี่มึงเบิ่ง
ได้ปู เห็นไหมครับเนาะ
สามห้าห้าสาม
ลมแห้งเห็นบ่
แน่นอนเลย
มูหนึ่งหาบ่ปู
จะสิมักไป
<laughs> ติมักเตี้ย
ผู้มักสามห้าห้าสามนี่แหละ
ปูมักสามหาสามครับผมแต่ว่าผมมักหนึ่งเนาะครับเนาะ
โอ้ยมันหลายสูตรน้องเข่าตัวนี้เนาะ
ผมมักหนึ่งครับผม
นั่นแหละอยู่นี่มีสองตัวเลยกี่ไร่แล้ว
หนึ่งหาหนึ่งหกบ่ดีบ่งวดนี้
ฮะ
ฮะปู
ฮะ
ผมมักหนึ่งหาเด้
<laughs> สามหา
ครับ ก็ปูมักสามหาติ
สามหาสามงอมาอีกแล้วสนุก โอ้มันหลายสูตรเนาะมึง
อืม งั้นบ่ปู
โอ้
หลายสูตรติ
มาว่ามันนี่ตัวนี้ตัวเน้นเลย
ครับ
แต่เบิ่งเมียงตัวเขาเขียนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยแน่นอนสามหาหาสาม
อันบ่ปู เอาประกันอันได้บ่
ประกัน โอ้ยทั้งอัน
แม่นบ่
โอ้ยแต่เบิ่งเมียง
คือกาอันด้วยมือวะสามหาวะ
<laughs> แต่เบิ่งแก
<laughs> แม่นบ่ปู
โอ้ โอ้สูตร
อันเนี่ยติปูสามหาติปู
เสียดายแห้งแปดนี่โอ้ยบักศูนย์แปดบักเขากับอันนั้นจะส่งมาโอ้
<laughs>
<laughs> รักแสนมาแปดอีกโอ้ย
เฮ้ยปูแม่นบ่ปูนี่แม่นบ่
โอ้ยคุ้งหวัดเลยนี่
แม่นบ่
เออคุ้งหวัดเลย
อ๋อนี่ครับผมอนันตโชคครับผมเนาะ
นั่น
นี่ครับผมเลข ศูนย์แปดครับผม
เมื่อตัวไทยก็สามศูนย์เนาะบางหัน
ปูวา ครับผม
ห้าก้อนก็เก้าสองกับห้าเก้า
ปูวาแม่นมาก อันนี้ปู
เมื่อตัวไทย
ฮะรวยทั่วไทยอ๋อ
เออห้า
รวยทั่วไทยครับผมเนาะ
เก้าสองห้าเก้าห้าก้อนน่ะ
ครับผม
บางหันสามศูนย์
อื
งวดบางหันสามศูนย์
ม รวยทั่วไทย
อ่ะ
<laughs>
จันมาเพิ่นได้สามหมื่นเหมือนกันขันศูนย์สามเพิ่นได้เป็นหลายแสน
แม่นบ่
บ่
เป็นนักศูนย์ศูนย์สามเตี้ย
มาลัง มาลังเนาะ
นักศูนย์สามบ่
อ่า
อ๋อ งวดนี้นะครับเนาะห้าตัวครับผมนี่ครับแคปหน้าจอครับผม ห้าตัวมาสองตัวหรือว่ามาสามตัวนะครับผมเนาะนี่ครับผม
สามตัวก็ได้เด้อศูนย์สามห้า
นี่ครับปูว่าศูนย์สามห้าครับผมเนาะ ศูนย์หนึ่งสามห้าหกครับผมนี่ครับ
เออนั่น
แล้วก็ปูก็ให้สามห้าห้าสามเม็ดเดียวบนครับผมล่างมีสามเก้าและก็สามหกครับผมเนาะนี่ครับ ถือว่า บนตัวเดียวล่างสองคู่ครับผมเนาะ นี่ครับก็ถือว่า น่าติดตามมากครับผมปูว่าปูมั่นใจ สามห้าที่ปู
นี่ประกบเอาเนี่ยห้าตัวนี่เขียนเอาเขียนให้เขาเจ้าเบิ่งแน่น
มันบ่ปู
<laughs> มันมีอยู่แล้วนี่บาปูก็ยังบอกแล้วเขียนเอาหันก้นเขียนเอาเนาะ
มันบ่
มันมีอยู่แล้ววินี่บนสองตัวปูก็ยังบา
อ๋อ มีอยู่แล้วปูว่าครับผมเนาะบนสองตัวแต่ว่าปูจับคู่ให้เด้
เห็นบ่ โอ้ยอย่า
ศูนย์ห้าหนึ่งปูว่า
<laughs>
ปูว่าศูนย์ห้าหนึ่งปูว่า
ว่ามาแปดบ่มีเนาะ
ปูว่าบ่มาแปดนาะครับเนาะ
โอ้ยว่าหลักแสนมาแปดบ่มาไว้ก็
นี่ครับ
จี้ไว้เห็นตัวเนาะ โอ้
มาได้จะปูมันมายาก
โอ้
มันมาได้อยุนมายากรักแจนนั่นนะครับผม
โอ้ยอีกแล้วบัดนี้จะเนาะ
นะครับผมเนาะ อันนี้ครับผมนี่สูตรเก่าของปูครับผมพลาดเนาะครับเนาะอันนี้เก้าสี่กับสี่เจ็ดครับผมพลาดออกสามศูนย์ งวดนี้ได้สามแปดกับ หกเก้าครับผมปูแล้วจับให้สาม หกสามเก้าครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม แล้วก็แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ เลขหน่อยคู่มากครับผม นี่ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมเด้อ ถ้าชอบก็ ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะนี่ครับ บนตัวเดียวเน้นๆล่างสองคู่เน้นๆไม่ต้องกลับครับผมเนาะเพราะว่านี่ครับผมหลักสิบมันเป็นสามครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม นี่ครับผมแคปหน้าจอครับ สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้านะครับผมเด้อ